หนุ่มลาวสาวลาวนะครับหรือว่าครูฝั่งลาวนะครับที่เรียนจบมาแล้วนะครับเป็นหยังนะครับคือบ่ทำงานต่ออยู่ฝั่งลาวนะครับเป็นหยังคือข้ามมาไทยหลายนะครับหรือว่าส่วนหลายนะครับเห็นครูเห็นนักศึกษาฝั่งลาวนะครับที่เรียนจบมาแล้วนะครับเป็นหยังคือว่าข้ามมาหาเงินอยู่ฝั่งไทยนะครับพี่น้องล่าสุดก็มีครูลาวนะครับเนาะเพิ่นได้ออกมาเว้าว่าอยู่ลาวก็บ่ไหวนะครับนะอยู่ลาวก็บ่ไหวแล้วก็ก็คือมุมมองนะครับว่าค่าแรงมันถูกนะครับก็คือจะบอกจากใจผมเลยครับผมพี่น้องครับที่ผมก็จบนะครับสูงคือกันพี่น้องครับแต่ว่าเป็นหยังคือดิ้นรนนะครับนี่ครับใบประกาศนียบัตรนะครับนะจบปริญญาตรีพี่น้องครับเป็นหยังคือมาเร่ร่อนอยู่ประเทศไทยเนาะเป็นหยังคือแบบยังไงมาอาศัยประเทศไทยนะครับทั้งที่ว่าจบสูงนะครับพี่น้องเป็นหยังคือบ่ทำงานนะครับทำการอยู่ประเทศลาวนะครับอันนี้จะเป็นคำถามนะครับสำหรับคนลาวที่บางคนเขาบ่เข้าใจนะครับบางคนแบบว่าเออเป็นหยังเรียนจบสูงแล้วคือบ่ทำงานอยู่บ้านเฮานะครับนะจะเป็นคอมเมนต์ของคนลาวว่าสิไปทำงานอยู่ฝั่งไทยยังให้เสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีนะครับอันนี้เป็นแบบก็คือคอมเมนต์ของคนลาวแต่ที่เขาจะเอามักมาแซะนะครับมาแซะผมตลอดนะครับว่าเป็นหยังคือเรียนจบสูงแล้วนะครับเป็นหยังคือยังมาเป็นแรงงานอยู่ประเทศไทยนะครับหรือว่ายังแบบบอกง่ายๆกับยังมาพึ่งพาประเทศไทยนะครับพี่น้องครับทั้งที่ว่าจบสูงแต่ว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดงานอยู่บ้านเฮาพอเหตุผลใดนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็จะมาตอบให้ฟังนะครับผมเนาะเนี่ยครับใบประกาศนียบัตรใบนี้นะครับถามว่ามันมีความหมายบ่นะครับกับผมนะครับในการเรียนสี่ปีอยู่ฝั่งลาวนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะขอตอบนะครับนะก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับผมสบายดีพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านกันแล้วกันนะครับมื้อนี้มาแบบแต่งโตนะครับผมพี่น้องในมุมมองของนักศึกษาผู้หนึ่งครับย้อนรอยประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับกสิประมาณนี้ครับผมเนาะส่วนนักศึกษาของบ่าวลาวนะครับมันจะมีอ่าผูกนะครับประมาณนี้แหละมันจะมีโลโก้นะครับแล้วก็มีบ้านผมเรียกว่าสายมัดของสถาบันนะครับการศึกษาต่างๆนะครับผมกระสุดกับจีประมาณนี้ครับผมพี่น้องครับประมาณนี้ครับนักศึกษาลาวเนาะก็คือจะมาประมาณนี้นะครับมีโลโก้แล้วก็มีสายมัดเป็นอ่าสถาบันการศึกษานั่นเองนะครับผมก็คือเป็นคำถามนะครับผมเนาะที่แฟนๆหลายคนก็อยากรู้อยากเห็นนะครับว่าเป็นหยังคือนักศึกษาลาวนะครับหลายๆคนเนาะที่เรียนจบแล้วเป็นหยังคือหนีบ่หนีบ่มุมประเทศไทยพี่น้องเลยนะครับก็คือยังมาอ่าเป็นแรงงานนะครับยังมาแบบก็คือว่าง่ายๆก็ยังมาเป็นลูกน้องคนไทยนะครับผมในการทำงานนั่นเองซึ่งว่านะครับจะย้อนรอยไปนะครับในคือตอนนั้นผมกับบ่คิดว่าเศรษฐกิจนะครับช่วงประมาณ สองพันสิบแปด นะครับ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ตอนนั้นก็ยังโอเคนะครับนะกับบ่ทันได้เฟ้อปานใดนะครับตอนนั้นก็คือแข่งขันนะครับการเรียนผมก็คิดว่าตัวเองสิแบบเรียนจบมาแล้วก็สิมีงานเฮ็ดที่ดีนะครับนะตอนนั้นก็คือแบบมักในการเรียนนะครับเหตุผลหลักๆคือผมมักในการเรียนครับพี่น้อง ผมยอมที่จะ บอกยังไงก็คือสู้ซนนะครับสู้ซนทุกอย่างเลยก็เก็บออมเงินทุกอย่างหาเงินส่งตัวเองเรียนนะครับผมบ่เคยขอเงินพ่อแม่ครับผมบอกเลยว่าสี่ปีที่ผมเรียนมาผมบ่เคยขอเงินพ่อแม่สักกะบาทนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมเป็นเฮ็ดงานเด็กเสิร์ฟพี่น้องครับส่งอาหารนะครับเป็น อ่าแก๊ปส่งอาหารฟู้ดแพนด้าต่างๆเฮ็ดเบิดซุอย่างครับเพื่อส่งตัวเองเรียนนะครับนะใช้เวลาประมาณสี่ปีนะครับตอนนั้น หลังจากปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับ สองพันสิบเก้า โควิดเริ่มมานะครับโควิดเริ่มมาปีนั้น โอ้โหนะครับหลายอย่างพี่น้องครับ หลายอย่างรุมเรานะครับผมเนาะก็คือผมสู้ซนนะครับโควิดผ่านพ้น ก็คือ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ จนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ผมก็เริ่มจบประมาณ สองพันยี่สิบสอง นะครับเริ่มเรียนจบมาเนาะ สองพันยี่สิบสอง นะครับ จากหลังจากนั้นมานะครับผมก็ เศรษฐกิจ นะครับผมตั้งแต่โควิดมานั่นแหละครับผมเนาะเศรษฐกิจฝั่งเราก็เริ่มเงินเฟ้อต่างๆนะครับค่าครองชีพก็แพงขึ้นโอ้โหครับบอกเลยว่า แต่ก่อนช่วง ที่ผมเริ่มเรียนกับบ่ปานนี้ครับสองพันสิบแปดก็ยังยังโอเคอยู่นะครับค่าเงินประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อกับ สามแสน กีบนะครับหลังจากที่โควิดเริ่มมานะครับเศรษฐกิจฝั่งลาวก็เริ่มฝืดเคืองนะครับหลายๆอย่างเงินเฟ้อทุกวันนี้ หนึ่งพัน บาทเท่ากับ หกแสนสี่สิบสามพัน กีบนะครับตอนนี้ก็คือโอ้โหสินค้านะครับหลายๆอย่างแพงขึ้นนะครับผม นี่เลยครับเหตุผลหลักๆนะครับพี่น้องว่าเป็นอย่างนักศึกษาลาวนะครับที่จบมาใหม่หรือว่าแบบเป็นรุ่นน้องผมนะครับที่กำลังเรียนตอนนี้บางคนอาจจะทำงานอยู่ลาวนะครับแต่ทำงานอยู่ลาวทำมาเงินเดือนเท่าไหร่ จบปริญญาตรีนะครับอย่างอย่างบ่าวนุนะครับผมจบสาย อ่า ไอ ที นะครับ Computer Business นะครับผมเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์นะครับ คือถ้าระบบคอมพิวเตอร์นะครับเรียนการหรือว่าเรียนสาย ไอ ที นะครับเรียนสาย ไอ ที เรียน ช่างนะครับไฟฟ้าต่างๆนะครับเงินเดือนก็จะประมาณ สี่ล้านห้าแสนกีบนะครับประมาณ สี่ หก สี่ หก ยี่สิบสี่ ห้า หก สามสิบ หก หก สามสิบหก ประมาณ หกพัน หกพัน กว่าๆหา เจ็ดพัน นะครับนะเงินเดือนผมตอนนั้นนะประมาณผมเข้าครั้งแรกนะครับเข้าครั้งแรกก็ให้ประมาณสามล้านห้าแสนนะครับบวกกับค่า อ่า โอ ที ต่างๆหรือว่าค่าทิปต่างๆจะได้อยู่ประมาณสี่ล้านห้าแสนกีบตอนนั้นนะครับคือตอนนั้นสี่ล้านห้าแสนกีบคือ โอ้โหครับเดือนส้นเดือนพี่น้องเอ๋ยนะครับคือแบบบ่มีเงินเก็บเลยครับ น้ำมันก็ลิตรนึง แต่จากแต่ก่อนน้ำมันลิตรหนึ่งฝั่งลาว สองหมื่น กีบ แล้วก็เป็น สามสิบหมื่น กีบนะครับเพิ่มขึ้นมาเนาะ ตกเป็นเงินไทยประมาณลิตรละสี่สิบบาทนะครับ สามหมื่น สามหมื่น ประมาณสี่สิบบาทเนาะก็แบบโอ้โหนะครับ ข้าวแต่ละวันนะครับ ค่าอาหารวันละแสนกีบนะครับวันละแสนกีบประมาณ สองร้อยกว่าบาทหรือประมาณสามร้อยนะครับ ประมาณสองร้อยนะครับสองร้อยกว่าบาทเนาะแต่ว่าค่าเงินบ้านเรามัน มันเฟ้อนะครับก็เลยแบบหลายๆอย่างสินค้าก็เยอะขึ้นนะครับ ที่เห็นสาวครูนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับล่าสุดเพิ่นมาเงินเดือนเพิ่นแค่ล้านห้าเนาะอันนี้ต้องเข้าใจด้วยครับว่าการที่เป็นครู แสนลำบากนะครับแสนลำบากกว่าผมอีกครับผมนี่จบปริญญาตรีนะครับสายไอทียังยังมีงานอยู่ครับผมยังมีงานที่ ที่แบบบาบ่ได้ก็คือยังมีงานที่รองรับอยู่นะครับแต่ว่าผมผมบ่ไหวนะครับในการที่ เฮ็ดเวียก อ่าแข่งกับเวลานะครับแต่ว่าค่าตอบแทนมันมันน้อยนะครับก็เลยแบบบ่ไหว หลังจากนั้นผมก็แบบเริ่มคิดหาวิธีนะครับกลับมาบ้านเกิดนะกลับมาหาคิดวิธีต่างๆแล้วก็เฮ็ด YouTube ไปนำครับพี่น้องนะจนล่าสุดเข้ามาประเทศไทยนะครับมาทำงานอยู่ประเทศไทยนั่นเองนะครับ เงินเดือนอยู่ฝั่งไทยก็วันละ สี่ห้าร้อย ก็ยังโอเคครับพี่น้องครับนะก็คือแบบนี้แหละครับเหตุผลหลักๆที่ คนลาวนะครับจบมาเป็นหยังเขาคือบ่ทำงานอยู่ประเทศลาวนะครับเป็นหยังคือมาทำการทำงานอยู่ประเทศไทยนะครับอย่างสาวครูที่ หมู่ของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับผมนะคืออะไรเงินเดือนเดือนละล้านห้ายิ่งสงสารครับการเป็นครูฝั่งลาวนะครับอันนี้จะ ก็คือเห็นใน หลายๆอย่างนะครับในสื่อออนไลน์ต่างๆเนาะการเป็นครูนี่โอ้โหนะครับบอกเลยว่า บางครั้งเป็นครูอาสาพี่น้องสอนห้าปีสอนสิบปีก็ บ่ได้เงินนะครับบ่ได้เงินจักบาทก็ยังมีเด้ครับผมนะอันนี้คือแบบ การเป็นครูแบบโอ้โหต้องสู้ซนต้องอดออมนะครับจึงจะแบบบางคนก็บ่ได้เข้ารัฐกรนะครับก็เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกฟรีเนาะจะได้เงินแต่เงินค่าน้ำมันต่างๆนะครับบอกเลยว่าเป็นครูฝั่งลาวนี่ต้องมีความอดทนนะครับพี่น้องเงินเดือนล้านหาสองล้าน ประมาณ สามสี่ พัน โอ้โหมันมันบ่ไหวครับพี่น้องกับเศรษฐกิจแบบนี้เนาะก็คือช่วงก่อนอาจจะอยู่ได้นะครับ อาจจะอยู่อยู่ประเทศลาวได้เนาะช่วง สองพันสิบแปด นะครับปีนั้นที่ผมเริ่มเข้าสู่เป็น อ่าเป็นนักศึกษานะครับก็เริ่มแบบ โอเคหน่อยนะครับเศรษฐกิจตอนนั้นก็ไม่ได้เฟ้อขนาดนี้แต่ทุกวันนี้คือหนัก ทุกมื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ยบอกเลยว่าหนักหลายเนาะก็คือแบบ คนที่ก็เจ้าเฮียนอยู่ลาวแบบหลายๆคนแบบบอกเลยว่าบ่ไหวครับกับเศรษฐกิจทุกมื้อนี้เนาะก็ต้องแบบบางคนก็บ่รับบ่ฮ่ำบ่เฮียนนะครับพี่น้องนะก็คือ ทำการทำงานอยู่ไทยเลยนะครับเพราะว่าเฮียนไปก็ผลตอบรับมันบ่บ่ค่อยโอเคนะครับมาเฮียนแล้วก็ อ่า เงินคำต่างๆพี่น้องครับก็คือแบบโอ้โหค่าครองชีพก็แพงครับค่าแรงจบมาก็ถือพี่น้องครับงานการก็แบบ มันมีอยู่ครับพี่น้องงานนะฝั่งลาวมีอยู่แต่ว่าค่าแรงมันแบบบ่ค่อยโอเคนะครับนะอันนี้คือนี่แหละครับคำตอบกับเป็นหยังนะครับ หลายๆคนจึงมาทำการทำงานอยู่ประเทศไทยนะครับในตอนนี้นะครับล่าสุดนี้นะครับเป็นหยังแบบ นักศึกษาที่จบมาหลายๆคนจบตรีนะครับจบตรีจบอ่าปริญญาตรีนะครับกับบ่มุมประเทศไทยนะครับหลายคนเลยอันนี้คือเรื่องจริงนะครับเพราะว่าเงินเดือนบ้านเฮามันมันค่อนข้างมาต่ำนะครับเนาะ นี่ต้องเข้าใจว่าบ้านเฮาก็จ้างกันประมาณนั้นนะครับผู้ใดอยู่รอดก็คือหนึ่งนะครับคนที่อยู่รอดนะครับหนึ่งต้องเฮ็ดอาชีพจัก สองสาม อาชีพพี่น้องหรือว่าทำกิจการนะครับอย่างมากก็ ขายของออนไลน์ครับทำอาชีพอ่าทำงานประจำต้องเฮ็ดหลายๆอย่างพี่น้องครับเพื่อบวกกันนะครับ คือผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะครับจบมาด้วยกันนะเขาบอกว่าเขาทำงานสองกะป้าครับพี่น้องถึงจะอยู่รอดนะทำงานสองกะเลยแบบว่า คือ เวลานอนน้อยมากเขาบอกว่าต้องสู้นะครับถ้าไม่สู้ก็ไปไม่รอดโอ้โหผมบอกเห็นแล้วผมโอ้โห วันหนึ่งถ้าสมมติเราเราทำงานเยอะไปนะร่างกายเราไม่ไหวยิ่งยิ่งจะหนักนะอันนี้คือผมเตือนครับว่าบอกว่าอย่า อย่าหักโหมมากเกินไปนะครับเพราะว่าเงินเราเงินทองเราหาได้นะครับแต่สุขภาพร่างกายเรามัน ถ้ามัน ล้มแล้วมันลุกยากนะครับ นี่แหละครับผมนะก็คือเป็นคำถามที่บางครั้งจะมีคนลาวมาแซะนะครับว่า ถามว่าอยู่ลาวเงินเดือนแพงนะครับคนลาวหลายๆคนเขาจะบ่หนีข้ามมาฝั่งไทยดอกนะครับบวกกับอ่าเงินเฟ้อต่างๆนะครับพี่น้องนะอาหารกับแพงครับโอ้โหอาหารการกินทุกมื้อนี่แบบไปลาวนี่บอกเลยว่าสินค้าต่างๆแพงอย่างเท่าโตนะครับถามมาผมเสียใจบ่ครับพี่น้องกับใบปริญญาใบนี้นะครับผมบ่เสียใจนะครับถึงว่าผมจะบ่ได้ทำงานที่ สายที่ผมเรียนมานะครับพี่น้องครับเนาะก็คือผมเรียนมาแล้วผมจบ สาย graphic designer แล้วก็เกี่ยวกับระบบ ไอ ที นะครับผมบ่ได้เสียดายหรือว่าผมไม่ได้เสียเสียใจนะครับที่ได้เรียนนะ คือเป็นความโชคดีของผมด้วยซ้ำนะครับที่ ได้เรียนแล้วก็ไม่ได้เสียนะครับเงินพ่อแม่สักบาท นะครับอันนี้คือเรื่องจริงผมสู้มาด้วย ความสามารถตัวเองนะครับความขยันของตัวเองทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับอันนี้คือผมไม่ได้ ขอเงินแม่สักบาทผมกล้าพูดเลยนะครับผมถามพี่น้องผมได้นะคือพี่น้องผมก็ไม่ได้ แบบ ผมก็ไม่ได้ขอเงินอะไรมากมายนะคือแบบน่าจะ มีช่วงหนึ่งนะครับที่ที่ขอพี่สาวเนาะกับน้องสาวช่วงที่กำลังจะจบเรียนนะครับช่วงนั้นก็ไม่ได้ทำงานนะครับเขียนบทรายงานต่างๆก็อาจจะขอยืมพี่นะครับประมาณคนละพันเพื่อทำรายงานต่างๆแต่ในหลายมุมนะครับที่ผม ไล่ความรู้พี่น้องครับบ่หน่อยกับบ่หลายนะครับเกี่ยวกับระบบ ไอ ที เนาะก็ผมเรียนเกี่ยวกับสายคอมนะครับมันก็สามารถมาพัฒนาตัวเราได้นะครับวันหน้านะ สมมติว่าเรากลับไปลาวแล้วก็อาจจะมีการนะครับ ไปซ่อมโทรศัพท์นะครับก็ได้นะครับเปิดร้านซ่อมโทรศัพท์ก็ได้ทำป้ายโฆษณา ก็ได้นะครับนะป้ายโฆษณานะครับเกี่ยวกับสติกเกอร์ต่างๆนะครับผมอันนี้ก็ได้เกี่ยวกับระบบ อ่า Photoshop นะครับการออกแบบต่างๆนะ ก็ทำบัตร การ์ดเชิญนะครับในงานดองต่างๆก็สามารถไปพัฒนานะครับอาชีพที่ผมเคยร่ำเรียนมาได้นะครับถ้าผมกลับลาวไป อาจจะได้ทำหรือว่าเปิดกิจการเป็นของตัวเองได้นะครับนะ กับประมาณนี้ครับผมคลิปนี้นะครับกับว่ามีอย่างไรนะครับผมเนาะก็คืออยากเปิดมุมมองให้เบิ่งว่าเป็นอย่างคนลาวที่ เขาจบสูงๆนะครับหรือว่าจบในชั้นปริญญาตรีถึงแบบเดินทางเข้ามาไทยหลายนะครับอย่างเช่นคู่ฝั่งลาวล่าสุดนะครับผมที่เห็นสัมภาษณ์กันนะครับเงินเดือนแค่ล้านห้าเนาะ บอกเลยว่าถ้าไปเฮ็ดอยู่ลาวนะโอ้โหนะ ก็คือ บ่กุ้มกินพี่น้องครับนะบ่กุ้มกินแน่นอนครับผม โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบพระคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาฟังเข้ามาติดตามรับชมนะครับตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเนาะบางครั้งผมอาจจะบ่ได้เล่าละเอียดหรอกครับพี่น้องเพราะว่ามันมันหลายอย่างนะครับก็เลยเรา ตัดตอนนะครับเพื่อเป็นการ พังสั้นๆแล้วก็ย่อๆนะครับผมนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ